ทุกคนคะวันนี้นะคะอูจะพาทุกคนมาคาเฟ่ธีมหวานๆต้อนรับวันวาเลนไทน์ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันว่าที่อูบอกว่าหวานมันหวานยังไงค่ะ บรรยากาศน่ารักมากทุกคนเห็นไหมคะน่ารักมากๆเลยค่ะบรรยากาศภายในร้านนะคะเป็นสีชมพูหมดเลยค่ะที่สำคัญคือจัดเป็นซุ้มๆแบบนี้ห่างเว้นระยะห่างได้ดีมาก ไปฟินน่ะ ว้าวกับบรรยากาศมากๆเลยค่ะบรรยากาศภายในหวานแหววมากๆอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ทุกคนมาต้องถ่ายรูปนะ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่ารักดูสิมีเป็นคู่แบบนี้ด้วยตรงนี้เซลฟี่ได้ค่ะหลุมเงินคาเฟ่นะคะ ทุกคนคะตอนนี้อูนั่งอยู่กับอาหารที่เยอะมากมากๆจริงๆค่ะแล้วก็นั่งอยู่กับพี่หนิงเจ้าของร้านนะคะพี่หนิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่หนิงค่ะอาหารเยอะมาก เยอะสุดๆเลยค่ะ อาหารอันนี้ทำเองแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะทำเองทุกอย่างค่ะ
โอเคมาเข้าเรื่องชื่อร้านก่อนทำไมถึงชื่อร้านว่าหลุมเงินคะ
หลุมเงินคาเฟ่ก็คือเป็นชื่อหมู่บ้านค่ะเป็นชื่อแบบว่าชื่อดีเป็นมงคลนะคะหลุมเงินเงินต้องเยอะ <laughs> ค่ะ
ค่ะ โอเคคือหนึ่งเป็นชื่อหมู่บ้านด้วยที่สำคัญเป็นชื่อที่เป็นมงคลด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วบรรยากาศร้านล่ะคะทำไมพี่หนิงถึงแต่งร้านเป็นสีชมพู
อ๋อเป็นความชอบค่ะชอบตั้งแต่เด็กค่ะแล้วก็
ค่ะ
ชอบเที่ยวร้านคาเฟ่ทุกที่เลยที่แบบว่าแบบนั่งชิลแล้วก็แบบที่เปิดใหม่อะไรเงี้ยก็เลยอยากเปิดเป็นของตัวเองค่ะ
ค่ะ อ๋อ มีน่าแหละตั้งแต่เดินเข้ามาทุกคนมีแต่สีชมพูทั้งนั้นเลยค่ะแม้กระทั่งตอนนี้ชุดพี่หนิงก็เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็อาหารที่พี่หนิงนำมาวันนี้มีอะไรบ้างคะที่อยากจะนำเสนอ
นำเสนอนะคะก็จะเป็นหมูกระทะจิ้มจุ่มแล้วก็ที่นี่
ค่ะ ค่ะ
จะเน้นปลานิลนะคะปลานิลสดๆเลยค่ะ
ค่ะได้ข่าวว่า
จะเลี้ยงในบ่อเองค่ะค่ะเป็นปลานิลสดๆแล้วก็ปลานิลลุยสวนที่ signature ของร้านนะคะแล้วก็มีตำถาดโคราชแล้วก็
เลี้ยงเอง ค่ะ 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 ค่ะ
ยำหลุมเงินนะคะเป็น
เมื่อกี้แอบชิม <laughs> อร่อยมาก
ค่ะ เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลยต้องมาชิมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ผัดหมี่โคราชนะคะมาโคราชต้องกิน ห้ามพลาด <laughs> ค่ะค่ะแล้วก็จะเป็นต้มยำ
ต้อง พลาดไม่ได้นะคะผัดหมี่โคราช
ปลานิลปกติจะเป็นน้ำใสแต่สูตรทางร้าน
ค่ะ
เสิร์ฟเป็นน้ำข้นค่ะ
ค่ะ ทุกสูตรอันนี้พี่หนิงคิดเองทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะคิดเองค่ะ
เอ๊ะอย่าลืมอันนี้อะไรหน้าตาสวยงาม
อ๋อ อันนี้ก็ signature เหมือนกันห่อหมกทะเลในลูกมะพร้าวนะคะทุกคนมาแบบต้องสั่งเลยจานนี้
ค่ะ ว้าว ต้องสั่งใช่ไหมคะ นี่แล้วก็ชุดหมูกระทะแล้วก็หมูจุ่มอันนี้
ค่ะ
ว้าวอีกคือมีให้บริการตั้งแต่
ค่ะ 10 โมงเลยค่ะ
10 โมงเช้าค่ะทุกคนไม่ต้องรอตอนเย็นแล้วนะคะ หมูจุ่มหมูกระทะเนี่ยมาตั้งแต่ร้านเปิด
ทานได้เลย ค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้วคะร้าน
เปิดมา1 ปีแล้วค่ะ ค่ะ
จริงๆอยากถามว่าทำไมพี่หนิงถึงมาเปิดร้านอาหารน่ะ
ก็ชอบทำอาหารค่ะเป็นคนที่ชอบทานอาหารชอบตั้งแต่เด็กแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ชอบชิมค่ะ
ชอบชิมด้วย
ชอบชิมชอบทำ
ทีนี้ก็เลยมาทำตามความฝันและ
ใช
เปิดร้านอาหาร
่ค่ะ
แล้วก็ขาดไม่ได้เห็นเมนูน่าทานมาก
ค่ะเป็นเค้กคัพเค้กนะคะเป็นฝอยทองกับ
ค่ะ
มะพร้าวอ่อนอร่อยมากค่ะ
อร่อยมากที่สำคัญหน้าเยอะมาก
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือมีแพ็กเกจที่สั่งกลับบ้านได้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วเครื่องดื่มล่ะคะพี่หนิง
เครื่องดื่มก็จะเป็น signature ที่อันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
orange coffee ค่ะ
เป็นกาแฟส้มใช่ไหมคะแล้วก็
ค่ะแล้วก็สตรอเบอรี่โซดาค่ะ
อ๋อสดชื่นแน่นอนนี่แอบมีกาแฟร้อนด้วยนะทุกคน
ค่ะ ลาเต้ค่ะ
ค่ะ
ลาเต้ร้อน
โอเควันนี้จุใจมากๆค่ะกับเรื่องอาหารแล้วก็เมนูต่างๆเดี๋ยวให้พี่หนิงฝาก นิดนึงว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหนคะ
ค่ะร้านตั้งอยู่ที่ หลุมเงินคาเฟ่ตั้งอยู่ที่ ตำบลภูหลวงอำเภอปักธงชัย
ค่ะ ค่ะ
บ้านหลุมเงินนะคะติดถนน304เลย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ช่องทางการติดต่อล่ะคะ
ช่องการทางการติดต่อก็คือทางเพจ Facebook นะคะหลุมเงินคาเฟ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เบอร์โทรนะคะ 089-512-8292 ค่ะ
เปิดทำการทุกวันไหมคะ
ค่ะทุกวันค่ะ 10 โมงถึง 5 ทุ่มค่ะ
โอเคค่ะใครมาไม่ถูกนะคะกดแมปมาเลยค่ะมาง่ายมากค่ะที่สำคัญวันนี้พี่หนิงแอบกระซิบมาว่าจะมีโปรโมชั่นวันวาเลนไทน์ด้วยเดี๋ยวให้พี่หนิงฝากโปรโมชั่นหน่อยค่ะ
ค่ะโปรโมชั่นนะคะถ้าพาคู่รักมาจะ ฟรีเครื่องดื่ม
ค่ะ
2 แก้วแล้วก็เบเกอรี่1 ชิ้นค่ะ
ว้าวเครื่องดื่ม2แก้วนะคะแล้วก็เครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่ค่ะ โอเคยังไงเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวไปก่อนได้กินหมูกระทะแล้วก็หมูจุ่มตอนกลางวันนี่ว้าวมากๆเลยค่ะโอเควันนี้ขอบคุณพี่หนิงมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ว้าวน่ากินมากมา น้ำจิ้มทางร้านทำเองค่ะจิ้มเข้าไปเยอะๆเลย ถามก่อนร้อนไหม น้ำจิ้มดีมาก ตับก็นุ่ม สุดยอด เดี๋ยวช่วงเย็นนะคะ บริเวณนี้ก็จะเต็มไปด้วยโซฟาสีชมพูค่ะ นี่จุดถ่ายรูปอีกหนึ่งจุด ตอนนี้ก็จะมีเวทีด้วยค่ะ ขออนุญาตไปหลังเวที เฮ้ยไม่ใช่ หลังไมค์ นี่เลยค่ะ <laughs> นี่เรียกว่าหลังไมค์ของจริง ยังไงก็ฝากเชิญชวนนะคะ ใครที่ขับผ่านมาแถวนี้ หรือว่าตั้งใจมาทานที่ร้านนี้ก็ได้ค่ะ มาไม่ยากเลยติดถนน 304 เลยค่ะ เปิดแมปมากันเยอะๆนะคะ